คลิปนี้นะคะ มารีวิวอีกรอบค่ะ ช่วงนี้เที่ยงตรงนะคะ เที่ยงตรงแดดร้อนมากๆเลยค่ะ ขออนุญาต ยกกระถางนี้นะคะ เข้าร่ม เมื่อเช้านะคะ หลังจากที่รีวิว ต้นนี้นะคะกระถางนี้เพื่อที่จะตัดสดขาย แล้วก็ไปให้อาหารน้องนกค่ะ กลับมาอีกทีนึงเพื่อนโทรหาทักไลน์ถามค่ะ ก็ไม่มั่นใจว่าเพื่อนจะสนใจหรือเปล่านะคะ ก็เลยไม่ได้ลงรายละเอียดเกี่ยวกับแต่ละต้นแต่ละก้านนะคะ ว่า ด่างแค่ไหน เอาก้านที่เพื่อนสนใจก่อนนะคะ 399 รวมส่งนะคะ มาที่ก้านที่ 1 ก่อนค่ะ ก้านนี้นะคะ 399 มีกี่ใบ 1 2 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 มี19 ใบใช่ไหม 20 ใบค่ะทุกคน ตาลาย ก้านนี้นะคะ ก้านนี้ เป็นก้านแรกนะคะ 20 ใบ ด่างกระจายทุกใบเลยนะคะ มาดูก้านที่ 2 ก้านที่ 2 คือก้านนี้นะ เมื่อสักครู่นะคะ คุณแมวอยู่ที่จังหวัด นนทบุรีนะคะ นนทบุรี น่าจะใช่นะ สนใจ 399 ค่ะ กิกกี้ก็เลยต้องมารีวิวให้ดูนะคะ ทีละก้าน ให้เลือกนะคะว่าชอบก้านไหน ก้านนี้คือก้านที่ 2 นะคะ ก้านที่ 2 คือก้านนี้นะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 มีทั้งหมด 16 ใบ ก้านนี้นะ มี 16 ใบ เป็นก้านที่ 2 ส่วนก้านที่3คือก้านนี้นะ ก้านที่3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 17 ใบนะคะ ก้านนี้350นะคะ ไม่ใช่399ก้านที่3 350ก้านที่4คือก้านนี้นะ ก้านนี้ให้199นะคะ 1 2 3 4 5 6นอกนั้นเป็นใบเผือกนะคะ150 บาทแล้วกัน150 บาทก้านนี้นะ ส่วนกลุ่มนี้นะคะถ้าเพื่อนสนใจก็150 บาทนะคะตัดสด ก้านนี้ ก้านนี้ ก้านนี้ก็150 บาทค่ะ ก้านที่4 150ก้านที่5ก้านที่5 150เนาะ ก้านที่5 150ก้านที่6 150มาดูก้านที่7ก้านที่7 199นะคะ2 4 2 4 6 8 10 12 14 15 15 ใบนะคะ199เป็นด่างฮาร์ฟนะคะ ด่างครึ่งหนึ่ง เผือกครึ่งหนึ่งนะคะก้านนี้199แล้วก็ก้านนี้ค่ะ ก้านนี้ก็199นะคะ เป็นก้านที่6ใช่ไหม4 5 6 7ก้านที่8ค่ะอันนี้ก้านที่8แล้วก็ก้านนี้นะคะก้านที่9ก้านนี้นะก้านที่9เวลาเพื่อนทักไลน์มานะคะแคปภาพมาเลยค่ะว่าชอบก้านไหนนะคะนี่ก็จะตัดตามที่เพื่อนแคปมานะคะ ก้านนี้199ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ สนใจก้านไหนก็ทักมานะคะ คลิปนี้รีวิวให้กับคุณแมว ดูพร้อมๆกันค่ะ อันนี้ก้านหนึ่ง ก้านสอง และ ก้านสาม มี3ก้านที่เป็นก้านใหญ่ๆแบบนี้ ส่วนก้านนี้นะคะ ก้านนี้ด่างไม่เยอะ แต่ว่า มีด่างก้านใหญ่มากเลยค่ะ ก้านนี้เก็บไว้ก่อน เพราะว่าเขากำลังเลี้ยงลูกอยู่นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะสำหรับกระถางนี้นะคะ สนใจก้านไหน ต้นไหนก็ค่อยทักมาค่ะ